รีเลย์ทั้งหมดนี้ครับ10 กว่าตัวเนี่ย ปกติ จะไม่มีไฟขึ้นมาโชว์ ก็เหมือนเดิม เป็นปัญหาของ ช่างไฟต้อง ปวดหัวอีกแล้ว เริ่ม นี่นะครับ กลไกซับซ้อนเยอะมาก ช่างนะครับ นี่เลยครับอาชีพของช่าง ต้องแก้ไข ให้ได้ สั่งงานเลยทันทีเลย สั่งงานให้วิ่งก่อนแล้วไปก่อนแล้วไปเข้าไปก่อนแล้ว เนี่ย เพราะฉะนั้นผมก็ต้องหาต้นตอ อะไรสิ่งใดบางอย่างเข้าไป ใกล้ๆกับ อะไรสิ่งใดบางอย่างเข้าไป ใกล้ๆกับ แต่ต้องแก้ไขได้นะครับต้องแก้ไขได้ เป็นช่างนะครับ นี่เลยครับอาชีพของช่าง ต้องแก้ไข ให้ได้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแก้ไขจบเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุขอไปไล่ดูก่อน นะครับตัวนี้จะให้ดู ทีนี้มีไฟโชว์ทั้งหมด4ตัวทั้งโรงงานถ้าเครื่องเขาเดินไม่ได้เนี่ย เกิดความเสียหายมา หลายพันล้านนะครับ เราต้องแก้ไขให้เขาให้ได้ แต่ ต้องแก้ไขได้นะครับต้องแก้ไขได้ เป็นไปไล่ระบบดูก่อนมันเป็นงานไฟฟ้าระบบ นะครับ นี่นะครับ กลไกซับซ้อนเยอะมาก ไปไล่ระบบดูก่อนมันเป็นงานไฟฟ้าระบบ นะครับ พวกประสาทสัมผัสของ robot นี่แหละครับประสาทสัมผัสของเขา เขาสัมผัสได้ มี นี่นะครับ กลไกซับซ้อนเยอะมาก แต่ ต้องแก้ไขได้นะครับต้องแก้ไขได้ เป็นประสาทสัมผัสเขาเลยส่งเข้ามาหาสมองเป็นกลไกตัวนี้นี่ ตัวรีเลย์พวกนี้ รีเลย์พวกนี้ก็สั่งงานเลยทันทีเลย สั่งงานให้วิ่งก่อนแล้วไปก่อนแล้วไปเข้าไปก่อนแล้ว เนี่ย เพราะฉะนั้นผมก็ต้องหาต้นตอแบบนี้ การที่ไฟจะขึ้นโชว์ หมายถึงว่า นะครับ มี limit พวกประสาทสัมผัสของ robot นี่แหละครับประสาทสัมผัสของเขา เขาสัมผัสได้ มีตัว รีเลย์ทั้งหมดนี้ครับ10 กว่าตัวเนี่ย ปกติ จะไม่มีไฟขึ้นมาโชว์ทั้งโรงงานถ้าเครื่องเขาเดินไม่ได้เนี่ย เกิดความเสียหายมา หลายพันล้านนะครับ เราต้องแก้ไขให้เขาให้ได้ ตัวหนึ่งวิ่งออกก่อนตัวหนึ่งยังไม่วิ่งเลยตัวหน้าวิ่งก่อนตัวหลังยังไม่วิ่งนะครับ <laughs> ต้องมาเช็คดูว่าทำไมตัวหน้ามันวิ่งก่อนมันอยากไปถึงเส้นชัยก่อนว่า limit switch ตัวไหน ที่สั่งงานเข้ามา ให้เขาทำงานก่อนให้เขาวิ่งก่อนไปไล่ระบบดูก่อนมันเป็นงานไฟฟ้าระบบ นะครับที่แบบนี้ การที่ไฟจะขึ้นโชว์ หมายถึงว่า นะครับ มี limit ตัวหนึ่งวิ่งออกก่อนตัวหนึ่งยังไม่วิ่งเลยตัวหน้าวิ่งก่อนตัวหลังยังไม่วิ่งนะครับ <laughs> ต้องมาเช็คดูว่าทำไมตัวหน้ามันวิ่งก่อนมันอยากไปถึงเส้นชัยก่อนใช่ไหม ไอ้หลังยังไม่ออกตัวเลยตัวหน้าวิ่งไปแล้ว ก็มาเช็คดูนะครับประสาทสัมผัสเขา เลยส่งเข้ามาหาสมองเป็นกลไกตัวนี้นี่ ตัวรีเลย์พวกนี้ รีเลย์พวกนี้ก็ใช่ไหม ไอ้หลังยังไม่ออกตัวเลยตัวหน้าวิ่งไปแล้ว ก็มาเช็คดูนะครับประสาทสัมผัสเขา เลยส่งเข้ามาหาสมองเป็นกลไกตัวนี้นี่ ตัวรีเลย์พวกนี้ รีเลย์พวกนี้ก็บอกว่า limit switch ตัวไหน ที่สั่งงานเข้ามา ให้เขาทำงานก่อนให้เขาวิ่งก่อนบอกว่า limit switch ตัวไหน ที่สั่งงานเข้ามา ให้เขาทำงานก่อนให้เขาวิ่งก่อนไปไล่ระบบดูก่อนมันเป็นงานไฟฟ้าระบบ นะครับที่ นี่ก็เป็นงานของช่างครับขอบคุณ เพื่อนๆที่ให้กำลังใจทุกท่าน ก็เหมือนเดิม เป็นปัญหาของ ช่างไฟต้อง ปวดหัวอีกแล้ว เริ่ม แต่ต้องแก้ไขได้นะครับต้องแก้ไขได้ เป็นช่าง นี่ก็เป็นงานของช่างครับขอบคุณ เพื่อนๆที่ให้กำลังใจทุกท่านแต่เช้า มี เครื่องจักรวิ่งไม่ balance กัน ไอตัว robot ของผมนี่แหละ ใช่ไหม ไอหลังยังไม่ออกตัวเลยตัวหน้าวิ่งไปแล้ว ก็มาเช็คดูนะครับ นี่นะครับ กลไกซับซ้อนเยอะมาก ตัวใดตัวหนึ่งค้าง limit ที่เขาค้างอยู่เลย สั่งเข้ามาข้างในคือ limit ก็หมายถึง ตัว รีเลย์ทั้งหมดนี้ครับ10กว่าตัวเนี่ย ปกติ จะไม่มีไฟขึ้นมาโชว์ รีเลย์ทั้งหมดนี้ครับ10กว่าตัวเนี่ย ปกติ จะไม่มีไฟขึ้นมาโชว์
ไปไล่ระบบดูก่อนมันเป็นงานไฟฟ้าระบบ นะครับ
แบบนี้ การที่ไฟจะขึ้นโชว์ หมายถึงว่า นะครับ มี limit
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแก้ไขจบเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุขอไปไล่ดูก่อน นะครับ
การแต่เช้า มี เครื่องจักรวิ่งไม่ balance กัน ไอตัว robot ของผมนี่แหละ
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแก้ไขจบเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุขอไปไล่ดูก่อน นะครับ
แต่ต้องแก้ไขได้นะครับต้องแก้ไขได้ เป็นช่าง อะไรสิ่งใดบางอย่างเข้าไป ใกล้ๆกับแบบนี้ การที่ไฟจะขึ้นโชว์ หมายถึงว่า นะครับ มี limit ประสาทสัมผัสเขาเลยส่งเข้ามาหาสมองเป็นกลไกตัวนี้นี่ ตัวรีเลย์พวกนี้ รีเลย์พวกนี้ก็
ตัวนี้จะให้ดู
ตัวนี้มีไฟโชว์ทั้งหมด4ตัว
ใช่ไหม ไอ้หลังยังไม่ออกตัวเลยตัวหน้าวิ่งไปแล้ว ก็มาเช็คดูนะครับตัวนี้จะให้ดู
ตัวนี้มีไฟโชว์ทั้งหมด4ตัว
ก็เหมือนเดิม เป็นปัญหาของ ช่างไฟต้อง ปวดหัวอีกแล้ว เริ่ม
ตัวใดตัวหนึ่งค้าง limit ที่เขาค้างอยู่เลย สั่งเข้ามาข้างในคือ limit ก็หมายถึง
ทั้งโรงงานถ้าเครื่องเขาเดินไม่ได้เนี่ย เกิดความเสียหายมา หลายพันล้านนะครับ เราต้องแก้ไขให้เขาให้ได้ ใช่ไหม ไอ้หลังยังไม่ออกตัวเลยตัวหน้าวิ่งไปแล้ว ก็มาเช็คดูนะครับ
สั่งงานเลยทันทีเลย สั่งงานให้วิ่งก่อนแล้วไปก่อนแล้วไปเข้าไปก่อนแล้ว เนี่ย เพราะฉะนั้นผมก็ต้องหาต้นตัวใดตัวหนึ่งค้าง limit ที่เขาค้างอยู่เลย สั่งเข้ามาข้างในคือ limit ก็หมายถึง
การแต่เช้า มี เครื่องจักรวิ่งไม่ balance กัน
ไอตัว robot ของผมนี่แหละ สั่งงานเลยทันทีเลย สั่งงานให้วิ่งก่อนแล้ว ไปก่อนแล้วไปเข้าไปก่อนแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นผมก็ต้องหาต้นตอใช่ไหม ไอ้หลังยังไม่ออกตัวเลย ตัวหน้าวิ่งไปแล้ว ก็มาเช็คดูนะครับ